วันนี้เมื่อกี้ใครได้ดูการแข่งขัน World Championship รุ่นต่ำกว่า ยู สิบเก้า บ้างค่ะทุกคน โอ้ my god ไทยเจอญี่ปุ่น รูปแบบเกมของไทยกับญี่ปุ่นนะนะทุกคนในการแข่งขัน ยู สิบเก้า เนี้ย คล้ายๆกันนะ คล้ายๆกับที่เราดูชุดทีมชาติชุดปัจจุบันนะทุกคน ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น กับสาวโคกะกับบิมชัชชุอรแบบเนี้ย ญี่ปุ่นข้อดีตั้งแต่เด็กรุ่นนี้เลยนะคะ เหมือนเดิมเลยนั่นก็คือเกมรับ เกมรับของญี่ปุ่นก็เหนียวเหมือนเดิม และตบหนักเหมือนเดิม ไม่ว่าลูกจะเป็นลูกแก้ไขยังไงนะคะ สาวญี่ปุ่นเนี่ยรุ่น ยู สิบเก้า ก็ถือว่าตบเฉียบเลยนะ แต่วันนี้ข้อผิดพลาดของญี่ปุ่น ก็มีเยอะนะคะทุกคน ในช่วงเซตแรกนะคะ เปิดสนามมาวันนี้รอบ แปด ทีม ญี่ปุ่นเอาชนะไทยในเซตแรกด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ ที่จริงนิดเดียวเองนะคะทุกคน สาวไทยมาผิดพลาดช่วงท้ายๆนิดเดียวจริงๆ พอมาเซตที่สอง สกอร์สลับกันเลยค่ะ สาวไทยเอาชนะญี่ปุ่นด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ โอ้โห มาฮึดเอาในเซตที่สองนะคะ สาวไทยถือว่าทำผลงานดี เฟิร์นวริศราหัวเสานะคะ อื้อหือ จุกจุกตบฝัง ตบเฉียบเลย เทคนิคของน้องเฟิร์นนี่ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดในด้านพัฒนาทางด้านเทคนิคกลยุทธ์นะคะ เห็นชัดขึ้นเลยว่ามีหลายเทคนิคมากขึ้นในการตบการตีหัวเสาของน้อง ทุกคนและในเซตที่สาม ญี่ปุ่นก็ผลัดมาพลิกมาชนะไทยอีกค่ะ ด้วยสกอร์เดิมเลย ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ โอ้โห ทุกคน สกอร์เลขนี้ตองสามแล้วนะ เซตแรกญี่ปุ่นชนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบ เซตที่สองไทยชนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบ เซตที่สามญี่ปุ่นมาพลิกชนะ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ อีกนะคะ โอ้ my god เป็นเลขที่ โอ้โห ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ พอมาในเซตที่สี่นะคะ สาวไทยนำนะทุกคน นำตลอดนะคะ นำเยอะด้วยนะ ประมาณ สามสี่ คะแนนเลยนะ แต่สุดท้ายในช่วงท้ายเซตแล้ว ญี่ปุ่น โอ้โห ขึ้นมาตีตื้นเสมอนะคะ สิบเก้าต่อ สิบเก้า หัวใจจะวาย แอดบอกเสมอนะคะ พอมาในช่วงท้ายเซตแบบเนี้ย ถ้าทีมไหนทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาได้ โอ้โห อยู่ที่สมาธิ อยู่ที่สติของนักกีฬาล้วนๆเลยนะคะ และคะแนนก็เท่ากันจริงๆทุกคน สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ แล้วพอช่วงท้ายเซตแบบนี้นะคะ ท้ายเซตแบบคะแนนเท่ากันแบบเนี้ย ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ย คือ มันจะมีลูกหนึ่งที่สมาธิมันจะหลุดไปนะคะนั่นคือลูกเสิร์ฟของแต่ละทีม ผลัดกันเสิร์ฟติดเน็ตผลัดกันเสิร์ฟออกเลยค่ะ เพราะท้ายเซตคะแนนเท่ากันอย่างนี้อยู่ที่สมาธิล้วนๆเลยทุกคน ภาวนานะคะ ให้แข่ง ห้า เซต และภาวนาให้สาวไทยชนะณเวลานั้นนะ ขอพูดคั่นหน่อยนะคะ วันนี้สาวไทยน่ารักอย่างหนึ่งรุ่นน้องๆเนี่ย U สิบเก้าน่ารักอย่างหนึ่งคือ ตอนตบแล้วได้แต้มใช่ไหมจะต้องไปขอบอลเพื่อจะมาเสิร์ฟไหว้แทบทุกคนเลยนะคะ ทุกคนหัวใจจะวายจริง คือ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ค่ะทุกคน แต่ญี่ปุ่นคือนำเราอยู่นะสองต่อหนึ่งเซต คือถ้าเขาปิดเซตนี้ได้เขาชนะเรานะคะ ถ้าเราปิดเซตนี้ได้ เหมือนเรายื้อเวลาของเราได้ไปแข่งในเซตที่ห้า เซตตัดสินนะคะทุกคน แต้มต่อแต้มของจริงนะคะทุกคนเนี่ย แอดก็คือดูอยู่สดๆร้อนๆเลยนะคะ โอ้โห ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสาม สุดท้ายญี่ปุ่นเปลี่ยนตัวนะคะ เอาคนเสิร์ฟที่เจ๋งที่สุด แต่อย่างที่บอกคะแนนแบบนี้เจ๋งแค่ไหน สมาธิล้วนๆเลยนะคะ เสิร์ฟติดเน็ตเลยค่ะ กลายเป็น ยี่สิบสี่ เท่า ทุกคน แอดคือนั่งไม่ติดแล้วค่ะ ยี่สิบห้า เท่าแล้วค่ะ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบห้า แอดเคยบอกทุกคนนะคะ เวลาแอดดูเกมแบบนี้ลุ้นระทึกอะขนแอดมันจะลุกจริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะ ทุกคนอาจจะบอกว่าใช้คำผิดอูแอดขนลุกอะไรทุกคนแอดเป็นอย่างนี้จริงๆ เวลาดูเกมแล้วแบบ คะแนนมันสุดมันสุดเดือดแบบนี้ยังอีกยังไม่ยอมแพ้ไทยอีก ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบหก ค่ะทุกคน ทุกคนยังอีก ยี่สิบเจ็ด ต่อ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เอาตรงๆนะ แต่ละทีมอะมั่นใจในหัวเสาของตัวเองมากเลยแอดพูดเลยถือว่าหัวเสาทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่เลยทั้งญี่ปุ่นและไทย เพราะยิ่งคะแนนเท่ากันแบบเนี้ยมันคือแต้มต่อแต้ม ทุกคนคะ ไทยนำค่ะ ยี่สิบแปด ต่อ ยี่สิบเจ็ด อีกคะแนนเดียว ทุกคนสาวไทยทำได้ค่ะ ยื้อไว้ได้ ยื้อตัวเองไว้ได้ค่ะ สาวไทยชนะญี่ปุ่นในเซตที่สี่ค่ะทุกคนด้วยคะแนน ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบเจ็ด เอาแล้ว เซตตัดสินนั่นคือเซตที่ห้า เอาตรงนั้นทุกคน แอดพูดอยู่แอดยังขนลุกเลยนะขนลุกมันไม่ใช่แบบการดูหนังผีนะทุกคน มันคือการเชียร์อะไรและแบบสุดมันและเราอยากให้เขาชนะ ใครเป็นบ้าง มาในเซตที่ห้านะคะ ในช่วงต้นเซตสาวญี่ปุ่นก็นำสาวไทยอยู่ประมาณสองคะแนนนะคะ สกอร์ห้าต่อสาม แต่ก็ ทุกคนยังเชื่อมั่นในสาวไทยค่ะ สาวไทยก็สู้สุดใจค่ะ ตีตื้นญี่ปุ่นได้ห้าต่อห้า แล้ววันนี้นะคะ ญี่ปุ่นก็เสิร์ฟเหมือนรุ่นพี่ทีมชาตินะเวลานี้เลยนะ ก็คือยกบอลเหมือนดูดาวอะค่ะทุกคน โอ้โห เป็นลูกเสิร์ฟที่เฉียบจริงๆ และญี่ปุ่นนะคะ ก็มาตีห่างเราไปอีกนะ วิ่งหนีเราไปอีกนะคะ คะแนน แปดต่อห้า ค่ะทุกคน ก็คือหมดครึ่งแรกอะ่ะ ญี่ปุ่นก็นำเราไปนะคะเป็น เก้าต่อห้า โค้ชขอเวลานอกทันทีค่ะ แต่เข้าใจค่ะทุกคนมาถึงตอนนี้ท้ายเซตที่ห้า เป็นเซตตัดสินนะคะ สมาธิกับสติยังไงก็ต้องมีมากที่สุดค่ะ ใครสมาธิใครสติมากกว่ากัน รูปแบบเกมคงไว้ได้ตามแผนมากกว่ากัน ก็ได้ไปเท่านั้นเองนะคะทุกคน สุดท้ายค่ะทุกคนญี่ปุ่นก็ชนะไทยในเซตที่ห้านะคะ ด้วยคะแนน สิบห้าต่อสิบ ญี่ปุ่นก็ไปสู่รอบลึกนะคะ สาวไทยก็จบที่อันดับแปดค่ะ สุดยอดแล้วค่ะ สู้กับทีมที่เหนียวที่สุดแบบนี้ มาได้ ห้า เซตแบบนี้ สุดยอดแล้วค่ะ รุ่น ยู สิบเก้า ของเราสาวน้อยของเรา สาวไทยเข้ามาสู่รอบนี้นะคะ รอบ แปด ทีมหรือว่าไม่ได้เข้ามารอบนี้ นานมากแล้วนะ ทางโค้ชโทนี่ก็ได้บอกนะคะว่าจำไม่ได้แล้วว่าแบบเข้าล่าสุดตอนไหนนะ เข้ามาถึงตอนนี้นักกีฬาก็ดีใจมากๆแล้วนะ แถมวันนี้ชนะใจแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยไปแบบสุดๆเลยนะคะ ด้วยการแข่งกับญี่ปุ่นนะคะ สรุปผลการแข่งขันไทยแพ้ญี่ปุ่นนะคะสองต่อสามเซต สุดยอดแล้วสาวไทย โอ้โห อนาคตของพวกเราทำได้ขนาดนี้ เม้นส่งกำลังใจให้สาวไทยกันหน่อยนะคะ รุ่น ยู สิบเก้า ในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่อต่อไปของพวกเธอนะคะ มาเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ แมตช์วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไทยเจอญี่ปุ่น สนุกมากนั่งไม่ติดเลยจริงๆ เม้นเล่าสู่กันฟังกันหน่อยนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในการลุยศึกทัวร์นาเมนต์ต่อไปนะคะ รุ่น ยู สิบเก้า ของเรา มาค่ะ ส่งกำลังใจให้พวกเธอในทัวร์นาเมนต์ต่อต่อไปด้วยนะคะ แอดนำข่าวสารดีๆนำทัวร์นาเมนต์ดีๆ มาเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนทราบ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้แอดด้วยนะ